ครับเริ่มเกมครับการท่าเรือเขี่ยก่อนครับ โยกหนีธนากรเส้นหลังเปิดโด่งเข้ามาเลยนั้นขวิดลูกนี้ออกมาบอลกระชอกนิดหนึ่งโอ้โหจังหวะแรกนี่ ตรงกรอบเลยครับ
การขึ้นเกมริมเส้นสองข้างนะครับ ฝั่งของดิยุบิรัมกับจอห์นมาโจที่คอยสลับฝั่งกันตลอด โอ้ดูน้ำหนักที่เปิดมาดีมากๆเลยครับที่เสาสองสุชนสงวนดีขึ้นสุดแล้วก็ยังไม่ถึงอยู่ดีครับไปตกเข้าหัวเรนันมาเกส โอ้แต่โขกกดลูกนี้นี่กลายไปว่า
บาโจ ยกข้ามมาบีรัมขึ้นโค้งลูกนี้ไม่ตรงกรอบโอ้โห มาเรด้านี่จับที่บีรัมตลอดครับบอลจากริมเส้น
แล้วอันดับแรกถ้าไปปิดตัวริมเส้นโดยเฉพาะอย่างจอห์นมาโจนี่ไม่อยู่แล้วเขาเปิดบอลแม่นจริงๆนะครับ วิธีการเล่นนี่หลากหลายนะครับลูกนี้ อาจจะโดนยืนปิดยืนใกล้จากอดิศรแต่ก็ใช้วิธีงัดบอลข้ามไปหมดเลยครับแล้วไปถึงดิยุบิรัมซะด้วย แต่ว่าลูกนี้จะโขกให้มีน้ำหนักนั้นก็ยากหน่อยนะครับเพราะบอล ย้อยๆลงมาแบบนี้
พงศกรปั่นเข้ามาหน้าประตูเอ้าบอลขลุกคลิกแล้วเอ้าขวาไปมาต้องยิงเข้าไปเลยครับเอ้า 1-0 ครับโอ้โหจอมาโจ้ฉวยโอกาสยิงเข้าไปเลยมาสับสนกันเองครับการท่าเรือ
ตอนแรกทำท่าจะไม่เสียแล้วนะครับบอลตกบนเส้นแต่ระหว่าง ผู้รักษาประตูกับ เพื่อนนี่มาไปกักจังหวะต่างฝ่ายต่างจะเล่นแล้วไม่เล่นแล้วสุดท้ายหยุดครับหยุดก็เจอคนเดียวที่เล่นนะครับจอห์นมาโจมุดจิ้มเข้าไปเลย โอ้นำเร็วเลยครับสุโขทัย
โอ้โห เข่าโค้ชเด็ดถึงกับลุกขึ้นมาเลยนะครับ ดูอีกครั้งครับภาพช้า
นวดอยู่ไม่นานครับสุดท้ายจากลูกเตะมุมโอ้เคลียร์ไม่ดีตั้งแต่แรกครับแล้วก็รอนมา2ต่อ
โอ้โหลูกนี้
คืออดิศรนะครับที่ยืนค้ำตรงนั้นแล้วพยายามที่จะขวางเพื่อให้ณรงค์เล่นแต่ณรงค์โอ้โหไปแม่พลาดเองนะครับ
ก็ ใช่
บอลกระชอกจากมือไปเอง
คือแม่ตรงนี้ก็ถือว่าต้องบอกว่าตื่นกันไปเองครับมาแล้วบอลหลุดจากมือไปบาโจ้นั่น ก็ต้องชมด้วยความขยันและสมาธิอยู่กับบอลตลอดนะครับ ยิงสวนเข้าไปเลย 1-0 ครับสุโขทัยขึ้นนำไปแล้วได้เร็ว ปิยชาติ ยอดเข้าไปตรงนี้กลิกมายังเคลียร์คุกคลิกครับแล้วก็จะยิงติดบล็อกแล้วผู้ตัดสินว่ายังไงล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับ
เคลียร์ไม่ขาดแล้วด้วยครับแต่ว่าจากภาพช้าเนี่ยมีวิ่งออกตัวขึ้นหน้าไปก่อนแล้วหน่อยธนานะครับคนที่โดนเป่าล้ำหน้าคนแรก
โดนขวางเอาไว้พงศกร เรนานจิ้มเข้ามาลูกนี้เอ้าตัวชนมาเคลียร์ไม่ขาดบาโจดึงเข้าขวาบาโจยิงมาเซฟไว้ได้ครับโอ้โหณรงค์ ว่า เคลียร์มาครับเคลียร์ไม่ดีคาตาโนะโดนแฮนด์บอลซะก่อน
โอ้โหนี่ครับความผิดพลาดอีกจังหวะในเกมรับของการท่าเรือเกือบจะเสียประตูที่2ไปนะครับโอ้โหนี่ลูกนี้เหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่จับแล้วบอลมันลื่น control ไม่อยู่ครับสุชนเสียการครองบอลไป เนี่ยพยายามจะตวัดเคลียร์แล้วแต่ไปโดนแป๊กๆครับเลยเข้าทางจอบาโจแล้วหลอกดีมากครับจังหวะแรกดูจังหวะม้วนกลับเข้าขวาแล้วเปิดพื้นที่ได้เยอะเพราะว่ายิงไม่คมเท่าไหร่ครับลูกนี้แล้วก็เป็นณรงค์ที่ยังเซฟได้เยี่ยม
ครับสวนกลับมานิติพงษ์คืนมาศิวกรเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเฉียวเสานิดเดียวครับ ว่าศิวกรจากขุปศาสตร์ เกือบไป
นี่น่าจะเป็นโอกาสเกมรุกที่ทำได้ดีสุดนะเริ่มเกมขึ้นมาเลยครับใกล้เคียงหน่อยครับลูกนี้ของการท่าเรือ ได้เสียงปรบมือจากโค้ชเดชได้บ้าง โดนขวางอยู่แล้วโยก หาช่องไปเองเลยนะครับ เป็นไซส์เยอะไปหน่อยนะครับหักข้อมากไปนิดเดียวศิวกรเกือบได้ครับ
เปิดขึ้นมาติดคาตาโนะมงโต้มาเรนานเก็บได้มงชงต่อมาบีแลมเลื่อนนิดนึงซ้ายล็อกมาขวาขวาแต่งทีนึงปั่นลูกนี้ 2-0 ครับโอ้โห ไม่เหลือครับหน้าบีแลมดิยุบ แน่นอนมากๆครับ
โอ้เลือดเย็นเหลือเกินครับ ใน จังหวะโดยเฉพาะ จากบอลแรกของเรนันมาเกสเนี่ยโอ้กองหลังของทางการท่าเรือเข้าบอลผิดจังหวะนะครับ เลยไปเปิดพื้นที่เลย ทำให้ ยุบเองก็ขยับเข้าหาบอลง่ายนะครับ เรียกรอยยิ้มจากทางสโมสร สุโขทัยได้เลยนะครับคุณสมศักดิ์เทพสุทิน นี่ครับจังหวะนี้ครับพอบุกเข้าไปหาเรนันแล้วกลายเป็นว่า ไม่ถึงบอลนะครับบอลก็เลยมาถึงดิยุบิรัมครับแล้วดูความเยือกเย็นของเจ้าตัว บล็อกกันมาแล้วดึงหนีอาทิตย์หนึ่งเข้ามาอีก2คนแต่งหุบเข้าในแล้วคราวนี้ก็แหวกบล็อกได้หมดเลยครับ โอ้โหแล้วตัวที่พยายามจะตามมาบล็อกเนี่ยแต่ไปลื่นอีกครับเลยทำให้การหาช่องลูกนี้ก็ง่ายขึ้นไปด้วยครับแล้วยิงได้เฉียบขาดมากๆครับ โอ้เป็นทางสุโขทัยครับขยับหนีการท่าเรือเพิ่มเป็น 2-0 ครับสถานการณ์ดีขึ้นเยอะเลยสุโขทัยคือทีมที่ผลงานดีที่สุดในไทยลีกเท่าที่พวกเขาเคยเจอมานะครับ
ครับเปิดเข้ามาแล้วมองลูกนี้ปัดมือเดียว 3-0 ครับโอ้โหปัดไม่อยู่ โอ้แล้วกระแทกเสาไว้ด้วยครับ จังหวะมงวันนี้ของอนุชาครับโอ้โหตัวนิดเดียว
โอ้มงดีมากๆครับลูกนี้นี่โอ้น้ำหนักทิศทางเป๊ะจริงๆแล้วณรงค์เต็มที่แล้วนะครับอุตส่าห์บินไปถึงบอลแต่ ตบบอลไม่อยู่จริงๆแถมเอาตัวเข้าแลกไปด้วยนะครับถลายไปชนกับโคนเสาอีกรอบหนึ่ง โอ้มงดีมากครับลูกนี้มงสวยจริงๆ ดูจังหวะเล่นบอลทางซ้ายแล้วก็ไม่มีใครไปปิดเลยครับมีเวลาให้ เล็งในการครอสบอลเข้าในอยู่พักใหญ่เลยครับนี่ครับแล้วหยอดเข้ามาหาอนุชาสุขใสโอ้โหดูมง ลูกนี้นี่มันไป ย้อยเสียบใต้คานพอดีเลยครับทำให้การที่จะบินปัดของณรงค์เองก็ยากไปด้วยนะครับ
คือ ส่งตัวก็ลำบากครับเมื่อสักครู่นี้ ต้องให้เวลาหน่อยครับดูแลผู้ รักษาประตูกันนิดนึง
รัตนัยส่องแสงจันทร์นะครับ ในเกมลีกนัดล่าสุดที่เล่นกับนครปฐมก็เพิ่งเป็นตัวจริงมาวันนี้สลับมาเป็นณรงค์วิเศษศรี โอ้โหเสียประตูที่3แถมเจ็บตัวด้วยนะครับณรงค์
ดูอีกทีครับคือ อนุชาเนี่ยตัวนิดเดียวครับแล้วยืนอยู่คนเดียวนี้มงมาคือแปะบอลลงไว้แล้วเอาไม่อยู่จริงครับโอ้ใช่
โอ้แล้วโดนแรงมากครับช่วงหน้าอกทางฝั่งขวาแล้วก็แถวถึงแถวหัวไหล่ด้วยครับ แรงมากจริงๆ เป็นรอยตกใส่เสาพอดีเลย เกมต้องหยุดไปก่อนนะครับยังกลับมาเคลียร์ต่อไม่ได้ แต่ก็แข็งแกร่งนะครับแข็งแกร่งเล่นต่อไหวครับณรงค์วิเศษศรี
บาโจแตะกระชาก บาโจปั่นลูกนี้ฉลับแล้วก็โค้งอีกทีชนคานครับโอ้เรนันมาเกรสยังไม่มีประตูวันนี้
โอ้รูปร่างกาศรูปร่างแก ขึ้นแล้วได้เปรียบทางณรงค์ซะอีกนะครับ น้ำหนักขาดไปหน่อยเดียวครับวิทะลุเป็น 4-0 แล้วก็เกือบจะมาครบกวนนะครับสามแนวรุกของสุโขทัยวันนี้ขาดเรนันมาเกสที่ยังไม่ยิง
โอ้โห
จังหวะเข้าหาบอลนี่ แม่นยำนะครับขึ้นดีจริงๆ นี่ขนาดโดดชกแล้วยังไม่ถึงบอลด้วยครับณรงค์วิเศษศรี
ช่วงนี้ท่านผู้ชมครับกลับมาที่สนามกีฬาทุ่งทะเลหลวงกันต่อนะครับมาชมฟุตบอลช้าง FA คัพ 2016 ในรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับสุโขทัย FC ครับออกนำการท่าเรือ FC อยู่3-0เลยครับในครึ่งแรกเอาครับแต่เคลียร์ไม่ขาดปิยราชอีกครั้งหนึ่งปิยราชหักเข้ามาดึงบอลไว้ออกมาใหม่นุชาให้ปิยราชหยอดเข้าไปลูกนี้ชกทิ้งมาได้แล้วยิงสวนบอลไหลแล้วโอ้โหเคลียร์มาได้ครับสุชน แม่ลูกนี้
ครอสบอลเข้าไปด้านในแล้วบอลตกใส่ไม่ขาดไปนั้นกลับตัวยิงยัดเลยครับโอ้ไปติดเซฟของณรงค์ก่อน แล้วหลังจากนั้นไล่โยนหนุนเข้าไปใหม่บอลจังหวะแถว2นี่ ตามเก็บอีกทีจากอนุชาเกือบจะเข้าประตูอยู่แล้วนะครับเพราะว่า
เรนานดึงบอลลงมาก่อนยิงมิลัม 4-0 ครับโอ้โห มาจนได้แล้วประตูที่2ของมิลัมดิยุฟครับโอ้โหเรนานใจกว้างสุดๆ
ใช่เพราะว่าบอลเข้าซ้ายเขาด้วยนะครับแต่ เลิกยิงแล้วดีกว่าครับยิงเข้าไหร่ก็ติดเซฟจนเสาจนขาดคราวนี้แปะให้เพื่อนเลยโอ้โหแล้วยิงได้เด็ดขาดดีเหลือเกินนะครับ ประตูที่2ของดิยุฟ ทางสะดวกครับในการเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศต่อไปของสุโขทัยขยับหนีเพิ่มเป็น 4-0 มาจากจุดเริ่มจากริมเส้นเหมือนเดิมนะครับ ตักข้ามมาตัวไกลครับแล้วเรนันมาเกสนี่แก เจตนามองหาเพื่อนก่อนเลยนะครับทั้งที่มุมของเขาที่จะยิงเองก็มีนะครับเพราะเหลี่ยมซ้ายถนัดด้วย
ใช่ โอ้โห แต่ให้แบบ คือไม่รู้จะขอบคุณยังไงครับ <laughs> ดูบิลัมกดซ้ายเป็นคนที่ยิงซ้ายขวาเลยนะครับวันนี้
ใช่คราวนี้ซ้ายเต็มๆนะครับว่าเราน้ำหนักที่เรนันมาเกสแปะมาให้
ตุ่มเข้ามาที่ประกรณ์ เปิดโด่งเข้าไปแล้วโขกลูกนี้ต้นคานครับไม่ได้ประตูโอ้
จากปกรณ์เปิดแล้วณรงค์ฤทธิ์เป็นคนมงแบบเต็มๆเลยแต่ก็ไปโดนคานแบบเต็มๆเหมือนกันนะครับเนี่ยครับจากบอลทุ่มเร็วเข้ามาครับโอ้ครอสลึกไปเสาสองไม่ล้ำหน้าครับในจังหวะ โถมขึ้นมามงแบบเน้นๆเลยของณรงค์ฤทธิ์ ก็โขกย้อนทางกลับไปเสาแรกนะครับเลือกมุมได้ดีแล้วครับแต่โชคร้ายครับไปชนคานก่อน
พงศกรปั่นเข้ามาได้โขกมาโจ้ข้ามคาน บอล ป้ายมาให้ปกรณ์ตั้งป้อมยิงลูกนี้เลียดเอาปัดกระชอกเอาโหแล้วแม่ต้องตามมาตะครุบสุดตัวเหมือนกันไพโรจน์แม่
อีกนิดเดียวนรงค์ฤทธิ์จะได้ซ้ำเผาขนอยู่แล้วนะครับบอลผ่านหน้าเจ้าตัวไปหน่อยเดียวเองปกรณ์ ลูกนี้ไปฉลับบางๆมาด้วยนะครับ ทำให้บอลก็หนีมือเพิ่มไปนิดหนึ่งครับไพโรจน์ เสียวนิดหน่อยครับแต่ยังตามเก็บงานจังหวะ2ไม่ได้
เปิดเข้ามาครับแต่มุมยังเคลียร์มาได้เลยนาน สุชนยิงสวนลูกนี้ชกไว้เลยครับโอ้โหไพโรจน์ว่ายิงกับจรวดครับลูกนี้ ว่า
โอ้ครึ่งแรกยิงเผาขนทีหนึ่งส่วนครึ่งหลังครับไม่ต้องแต่งเลยรอบอลไหลเข้าซ้ายแล้ววางเท้าได้ดีมากๆนะครับเป็นว่า ไปตรงตัวกับไพโรจน์พอดีพอดี
ดูจังหวะนี้ปกรณ์ปั่นแล้วบอลฉลับปัดทิ้งไม่ได้ครับโอ้โหไพโรจน์ครึ่งหลังนี่แกเหินหาวดีจริงๆ
ครึ่งแรกงานน้อยนะครับครึ่งหลังงานมาถี่ทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยปกรณ์ปัดลูกนี้ดีมากๆน้ำหนักที่ทางมาครบหมดแล้วแต่ไพโรจน์เยี่ยมกว่า
ทะลุเข้ามา ณรงค์ฤทธิ์คืนโอลิเวล่าขอยิงเองลูกนี้ครับปัดข้ามคานไปอีกโอ้โห ว่าวันนี้ไพโรจน์มาเหนื่อยครึ่งหลังครับ
แต่โดยส่วนใหญ่แต่ละลูกที่เซฟได้เนี่ยก็จุดเริ่มต้นมาจากการที่ยืนตำแหน่งได้ดีตลอดนะครับ ส่วนบอลลูกนี้มาแรงก็จริงนะครับจาก โอริเวลล่าแต่ก็มาตรงตัวครับปัดไว้ก่อนครับไพโรจน์
เกมก็ไม่มีอะไรมากณรงค์ฤทธิ์ออกไปซ้าย พยายามจะดันขึ้นมาครับ ครบแล้วครับ3 นาทีอยู่ที่ผู้ตัดสินนะครับ สินใครเล่นก่อน แล้วเป่าหมดแล้วการแข่งขันครับสุโขทัย FC ก็เปิดบ้านเอาชนะการท่าเรือ FC ไปครับ
ผลการแข่งขันศึกฟุตบอลช้างเอฟเอคัพ
4-0
2016 รอบ
ก็ถือว่าสกอร์ขาดแต่ครึ่งแรกแล้วนะครับครึ่งแรกนำ 3-0 ก่อนจอห์นบัตโจนาทีที่ 9 มีดิยุบิรัมนาที
8 ทีมสุดท้ายระหว่างสุโขทัย FC และการท่าเรือ FC ครับ เป็นทางด้านสุโขทัย FC ที่เอาชนะการท่าเรือ
35 อนุชาสุขใสนาที
FC ไปได้ด้วย
37 ครึ่งหลังมาตอกเพิ่มอีก 1 ลูกจาก
4-0 นะครับ
ดิยุบิรัมนะครับนาที 57 ก็ทำให้จบการแข่งขัน
เข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายของช้าง FA คัพ
ช้าง FA คัพในรอบก่อนรองชนะเลิศครับเป็นทางสุโขทัยที่ทำได้ดีกว่าครับเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะการท่าเรือไปขาดลอย
ชนะต่อจากนี้ฮะเราอยากให้แฟนคลับทุกคนครับช่วยเป็นกำลังใจครับเพราะถ้วยเราเป็นอีกหนึ่งทีมที่ทะลุ
4-0 เดินทางเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปครับ
ก็ต้องติดตามนะครับอย่างที่ทราบว่าจะไปเจอใครครับในรอบต่อไปก็ต้องลุ้นกันนะครับสำหรับสุโขทัย FC นะครับ
เข้าไป สู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายของศึกฟุตบอลช้างเอฟเอคัพ 2016 ครับ และโปรแกรมการแข่งขันนัดถัดไปครับของสโมสรสุโขทัย FC
สำหรับฟุตบอลคู่นี้ครับวันนี้ก็หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับคุณชิตพลทรัพย์ขามผมทศรเสพันธ์ครับลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
คือวันเสาร์ที่ 24 กันยายนที่จะถึงนี้ครับ
สวัสดีครับ
ค้างคาวไฟสุโขทัย FC จะเปิดบ้านต้อนรับกระต่ายแก้วบางกอกกลาส FC ครับวันเสาร์ที่ 24 กันยายนนี้ณสนามฟุตบอลหลวงสเตเดียม 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ 6 โมงเย็นของวันเสาร์เรามีนัดกันครับและบรรยากาศแห่งความสุขในวันนี้ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะเราอยากให้แฟนคลับทุกท่านครับอยู่ด้วยกันก่อนนะครับเพื่อ ร่วมกันร้องเพลงด้วยแรงศรัทธาเป็นกำลังใจให้กับนักเตะครับและที่สำคัญที่สุดเลย
เกาะอังกฤษลุกเป็นไฟ เรือใบสีฟ้าก็ดี แฟนผีก็มีเฮ หงแดงร้อนแรงพร้อมแซงทุกทีม ส่วนสิงห์บลูก็คูไม่เบา ทุกราคา ทุกนาที ต้องที่นี่สโมเบ็ตคูอยากมีชีวิตคูลๆสมัครเลย